ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องรดาพาลุยนะครับ ช่วงสายของวันหยุดนะครับ วันนี้เราก็ ยังไม่ได้มีแผนนะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยว รอติดตามชมครับว่า วันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ช่วงนี้ก็รอครับ ฝนตกนะครับ แม่สอดนะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับ เมื่อคืนก็ตกนะครับ ตอนนี้เราลองมุ่งหน้านะครับ ผ่านนะครับ วงเวียนใหญ่พระเจ้าตากนะครับนะ จากนั้นเดินทางขับผ่านโตโยต้าเมืองตากสาขาแม่สอดนะครับ ช่วงนี้ขับตรงไปเรื่อยๆครับ มุ่งหน้าสู่นะครับ ทางไปตลาดริมเมยนะครับ ฝนยังคงตกโปรยปลายอยู่ตลอดทางนะครับ ผ่านห้าแยกแม่สอดครับ เริ่มเห็นมองเห็นจุดมุ่งหมายนะครับ จากนั้นครับขับตรงไปเรื่อยๆครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ผ่านศูนย์ ซูซูกิแม่สอดครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวันที่อากาศค่อนข้างดีมากนะครับ ฝนตกเย็นสบายครับ จากนั้นเราก็พบไฟเขียวพอดีครับ กลับรถเลยครับ ไม่รอช้าครับ มุ่งหน้าต่อครับ ขับไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบครับ วันหยุดครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ เราก็เริ่มจะมองเห็นจุดมุ่งหมายปลายทางนะครับวันนี้นะครับนะ แล้วก็ในที่สุดนะครับ เราก็เดินทางมาถึงครับ จุดมุ่งหมายของเราครับ วันนี้เราจะมา อ่า เดินเล่นนะครับนะซื้อของนะครับที่ โลตัสสาขาแม่สอดนะครับ เดี๋ยวค่อยนำรถเข้าไปยังหาพื้นที่จอดก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเกือบประมาณเกือบเที่ยงนะครับ เกือบเที่ยงวันแล้วนะครับ ฝนก็ยังคง ตกแต่ไม่เยอะแล้วครับ ตอนนี้เบาๆครับ อ่า จากนั้นเราค่อยๆมุ่งหน้านะครับ เดิน ทางเข้าสู่นะครับ ภายในครับ ต้องค่อยๆเดินครับ พื้นเปียกครับนะ ค่อนข้างอันตรายครับ อาจจะลื่นได้นะครับ ไม่รีบครับ เราวันนี้ใจเย็นครับ รดาพาลุยก็ เดินนำแล้วครับตอนนี้ เดินดูอะไรไปเรื่อยครับ โอ้ สุดท้ายเจอร้านกิฟต์ช็อปครับ โอ้โห ของโปรดครับ สิ่งที่มองหาสิ่งแรกเลยครับ เจ้าหมีน้อยแคร์แบร์นะครับ เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะครับ พบเห็นไม่ได้เลยครับ เป็นอยากได้ครับ ต้องซื้อครับ เมื่อตอนขับรถมาครับ แพลนไว้ว่าอยากได้กิ๊บหนีบผมแคร์แบร์นะครับ กับที่มัดผมนะครับ ตอนนี้ที่มัดผมเราได้แล้ว กิ๊บหนีบผมเหมือนจะเจอแล้วครับ เป้าหมายครับตอนนี้ กำลังเล็งอยู่ครับ อ้อ น่าจะใช่ครับ น่าจะได้แล้วครับตอนนี้ โอ้สีฟ้าครับ เอาละครับ สีฟ้าไม่เลือกครับ เลือกสีชมพูครับ ไปครับ มุ่งหน้าต่อที่ชั้นสองนะครับ เดินทางผ่านบันไดเลื่อนนะครับ รดาเพิ่งหัดขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ยังกลัวๆอยู่นะครับ รอจังหวะครับ ฮึบ ฮึบ จะก้าว อ่า เรียบร้อยดีครับนะ ถือว่าขึ้นได้สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮึบ ถึงแล้ว โอ้โอเคครับนะครับ ถือว่าเรียบร้อยดีครับ จากนั้นเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยๆครับ เดินดูอะไรไปเรื่อยครับ ของใช้ครับ มุ่งหน้าสู่สถานีเครื่องเขียนครับ เดินเลือกไปเลือกมาเลือกไปเลือกมาครับ ยังไม่ถูกใจครับ เดินไปเดินมากลับมาที่ของกินต่อครับ อ๋อ ก็เดินไปเรื่อยนะครับ ไม่รีบครับวันนี้ จากนั้นเดินทางกลับนะครับ สู่บันไดเลื่อนนะครับ ช่วงนี้ท้องเริ่มร้องแล้วครับ เที่ยงครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ต้องไปหาทานข้าวครับ หรือก๋วยเตี๋ยวครับ รอชมกันอีกทีครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันนะครับ ยกขารอแล้วครับ โอ้โห เตรียมพร้อมมากครับ ฮึบ โอ้โห มีโดดเล็กน้อยครับ อ่า ภูมิใจครับ ลงเองได้ครับ มุ่งหน้าต่อไปครับ ปึ๊บ ขวามือ โอ้โห ไม่ได้เลยครับ เจอตู้หมุนลูกไข่นี่ ขอลองครับ อื้อหือ ดีใจครับ โอ้โห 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 อ่ะ โอ้โห หน้าบานเลยครับ อ่า นั่นแหละ โอเค ขอสักหน่อยนะครับ ไหนๆก็ผ่านแล้วครับ โอ้ เอาละครับ หยอดแล้วครับ ชี้ครับ ชี้ครับ ต้องการอันนี้ครับ แต่หมุนข้างซ้ายครับ อ่า ไม่เป็นไรครับ ไหวไหมครับ คุณพ่อก็เป็นกำลังใจนะครับ ถือกล้องนะครับ อ่ะมาแล้วครับ โอ้ลูกไข่สีแดงครับ ด้านในเป็น โอ้เป็ดน้อยครับ อืมเอาแล้ว ไปครับ เดินทางกันต่อครับ ด้านนอกเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ฝนเบาหรือยังครับ อ่าอากาศด้านนอกเหมือนฝนจะหยุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดินทางต่อครับ ไปครับ เดินทางกลับรถกันครับ น้องออสเราจอดรออยู่ด้านหน้าครับ ตอนนี้เตรียม standby ครับ พร้อมที่จะล้อหมุนตลอดเวลาครับ ไปทุกที่ที่มีทางครับ พร้อมเสมอครับ ไปครับ จากนั้นมุ่งหน้าครับ โอ้โห มุ่งหน้าต่อไปครับ เราจะไปทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่ร้านปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนะ ผ่านสี่แยกโรบินสันครับ มุ่งหน้าสู่ สี่แยกสามสามครับนะ มุ่งหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ ซ้ายครับ มาเลี้ยวขวาครับ เข้าไปที่อ่าผ่าน อะไรนะครับ ปั๊มบางจากนะครับนะ พิกัดครับ ตรงร้านย่างเนยแม่สอดนะครับ ถึงแล้วครับ จุดหมายปลายทางครับ จุดที่สองครับ ตอนนี้เราก็ทำการสั่งนะครับ โอ้โห ไม่แพงครับ ถ้วยละยี่สิบบาทนะครับ อร่อยมากครับที่นี่ครับ ครับ นะครับ รสชาติถูกปากเลยครับ มีผักพร้อมครับ รดาพาลุยจะทำการชิมแล้วนะครับนะสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังปรุงนะครับ บอกว่าไม่ไหวแล้วครับ หิวมากครับ คนครับ ตอนนี้คนเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนนะครับ อ๋อ ทำการชิมครับ อือหือสุดยอดครับ หวานเจี๊ยบครับ
อ้าว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ